ตา เกี่ยวหยังน่ะ
เกี่ยวหญ้าคานี่เอาไปมุงกระท่อมน้อย ไว้นอนเล่นเย็นๆ
เด้ อ๋อ เอาหญ้าคาไป เอาไว้ไปมุงกระท่อมน้อยติ
เออ
นะ
ดีบ่
ดีตัว มันเย็นดีเด้ตา มุงหญ้าคาเนาะ กระท่อมน้อย
คนเฒ่าเพิ่นเฮ็ดเด้
อ๋อ อ๋อ เขาหญ้าคานี่ติ ไหน โอ้ หญ้าคา เกี่ยวแล้วเอาไปไพ เอาไปมุงกระท่อมน้อยเนาะ แบบรีสอร์ทเนาะตา
ไอ้นั่นก็ได้
<laughs>
โมเดิร์นเลย
เออ
โมเดิร์นก็งามเด้ ตาเฮ็ดเป็นบ่ต้องห่วงหรอก
นี่ โอ้
ยายเอายี่ห้ออะไร
ยี่ห้ออะไร เขาเรียกทรง คันบ้านกระท่อม
ทรงสิ
มีการยี่ห้ออะไรวะสัน
ตาก็ลืมคือกันเนาะ
เออ อ๋อ ก็เกี่ยวแล้วก็ทำงั้นเด้
มัดเป็นก้อนกระโหลกเลย แล้วก็ไปตาก
ตากแล้วก็ไพ เออ ขยันแท้เว้ยตาเนี่ย เอ๊ะ นะ
ยายนะ
จักตาขยันตาก็ทำไปแล้ว ตาเกี่ยวหญ้าคา จะเอาไปไพมุงกระท่อมว่าซั่น เออ ตายายขยันจริงๆ นะ
ยายบ่ค่อยขยันหรอก แต่ตานี่ขยัน
อ๋อ
ตาเป็นคนเกี่ยวเนาะ
ตาก็ขยันติ ก็ยายก็เป็นคนถ่ายเนาะตา ก็ตาก็เป็นดาราไง <laughs> เนาะ จะให้ยายถ่าย จะให้ยายทำยังไง ยายไม่ใช่ดารานะจ๊ะ ตาเป็นดารา ตาก็ทำไปทั่ว ยายก็จะถ่ายดาราตัว หันหน้ามาทางนี้เนี่ยไปเลยเนาะ เกี่ยวหญ้าน่ะ เออ หันแต่หลังให้ยายนี่แหละ
เห็นยังไงน่ะ
เห็นอยู่ หล่อคือเก่าละ โอ้ ได้สองกำแล้วติ เอา ขยัน
มันสีสดๆ นะ
เออ เอา เกี่ยวเอา เกี่ยวเอาไป ตากแดดไว้ มันแห้งก็เอาไพเนาะตา เป็นไพ เป็นไพกะ เดี๋ยวก็ได้มุงหั่นตั๊ว มุงกระท่อมน้อย เอาไว้นั่งพักผ่อน สังกะสีมันก็ฮ้อนเนาะ
เอาไว้รับแขก
โอ้ย แขกที่ไหนจะมา
แขกอาบัง
<laughs> เอาไว้รับพี่น้องนี่แล้ว นั่งเอาไว้เฮ็ดกระท่อม นั่งตำส้มซั่นตั๊ว พาหมู่กินตา เออ นั่งเล่น ยามฮ้อน เอาปูอย่างอื่นมันก็ฮ้อนเด้ล่ะ มุงอย่างอื่นนะ เออ นี่หญ้าคา นี่สวนหญ้าคามันอยู่เลาะคูนา เลาะหญ้าคูนา นี่หญ้าคาจ้า ตาก็พามาเฮ็ดทั่วทีปทั่วแดนตาก็ได้
เพราะว่านอนอยู่บ้านหันใจทิ้งซื่อ
ๆ นอนอยู่บ้านหันใจทิ้งซื่อๆ ติ เอา
มีประโยชน์ มาสิมีประโยชน์เด้นี่ยาย
เออ มีประโยชน์ละ
มีผล
เอาเถอะ เอาที่สบายใจเลยตา <laughs> เอาที่ตาสบายใจ อยากทำอะไร ทำไปเลย อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด น่าอิจฉาจริง ตานี่เนาะ ยามมีแฮงเฮาก็เฮ็ดเด้ ยามมีแฮงมันเฮ็ดบ่ได้แล้วเนาะ อันนี้มันมีแฮงอยู่
มีกำลังอยู่ต้อง
เออ แล้วก็สลัดเอาติ เออ อย่างนั้นนะ โอ้ ถนัดแท้เนาะตา
โอ้ ทุกอย่าง สารพัด
แต่หนุ่มๆ คือสิขยันคักเนาะ
แต่หนุ่มบ่ค่อยขยันหรอก <laughs>
ติ มาขยันตอนเฒ่าติ
เออ ขยันตอนเฒ่าเลยล่ะ ย่านลูกย่านหลานบ่ได้กิน
คักเนาะ นี่ยกให้เป็นพระเอกได้เลยนะตาเนี่ย เออ น่ายกย่องคนขยันจังซี่ โอ้ย เลี้ยงไว้บ่เสียข้าวสุก <laughs> ฮะ โอ้ย เลี้ยงคุ้มอยู่ดอก บ่เสียข้าวสุกดอก ขยันปานนี้เนาะ <laughs> บ่แม่นหมาเว้ย บ่แม่นไอ้จอเว้ยเนาะ จะมาว่ากันว่าสิ
โอ้ ฮอยหนูก็แล่น
โอ้ ฮอยเขาดักหนูเด้นี่ตาเนาะ เออ หักเข้าไป นี่เพิ่นน่ะ สลัดเอาใบเศษมันทิ้ง เอาแต่งามๆ สางล้างเนาะ เออ แดดเดิดก็ไม่สนใจแล้ว ทำอย่างเดียว
เกี่ยวไปเกี่ยวมาคือม่วน
เออ โอ้ นี่ป่ายูคา โอ้ ป่าหญ้าคา ยูคาก็อยู่นี่แหละ เลาะวิ่งนาล่ะจ้ะ ในคูคะน้า
หาหม่องงามๆ อีกจักหน่อยดิ
เออ หาดู อันนี้เขามัดไม้ไว้ สงสัยเขาดักหนูมั้งตาเนาะ เฮ็ดปุ่มไว้ มัดไว้นี่ สงสัยเขาดักหนูเด้นี่ เออ แดดอัศจรรย์กะลันยอเลยแดด เกี่ยวเข้าไป เกี่ยวเข้าไปตา ตายายพาม่วน เดี๋ยวก็คันนี่ บ่โดน บ่โดน เดี๋ยวตาก็คัน
ไปอาบน้ำเนาะ
เอา สลัดก็ไปทางนั้น หันมาทางนี้นี่แม่เนาะ จะเบิ่งหญ้าคา
งามเลย
เอ้ย งาม สางลางไหนดู เออ สางลางเลยเนาะตา
สางลางเลย
เออ แล้วจะเอาไปตากแดด ตากแดดจัก
สามแดด
สองแดด สามแดดก็เอามาไผ ไผแล้วก็เอามุงกระท่อม เออ ขยัน
สารพัดประโยชน์
สารพัดประโยชน์ โอ้ ตรงนี้ตา เออ นั่นแหละ
นี่เอาเนี่ยเนาะ
เออ นี่ นี่ ยาวมาทางนี้เลย เดี๋ยว ตากล้องเขาห่มก่อนเด้อ สองเฒ่าสองตายายนี่แหละ เปลี่ยนกันถ่ายอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> สองคนตายาย เปลี่ยนกัน
โอ้ งามแท้
งามเด้ นี่ โอ้ งามแท้เนาะ
เลย
เออ หลังคามุงหญ้าคา โอ้ย หญ้าคาหลายเนาะ หม่องนี้ แค่นี้ก็เนาะตาเนาะ ฮ้อน โอ้ บดพอดีเลยตา อุตส่าห์ว่าจะว่าพอดี โอ้ย บดเลยทันที เอ้ยเนาะ นั่น เห็นไหมล่ะ บดเลยว่าซั่น ไป เกี่ยว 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 ไถหญ้า ไถหญ้า ไถหญ้าคา
ไถหญ้าคามุง สวนสเปน แบบนี้เนาะ
จักแล้ว ยายบ่เคยไถ
กำใหญ่ยาย กำใหญ่ก็หนาดีอยู่
บ่ใหญ่ปานใดหรอกวะ
นี่ เออ เฮ็ดตัวละตา ไถหญ้า
ไถหญ้า ไถหญ้า เกี่ยวมาแล้วก็มาไถเนาะ
เอ้า บ่ไถเฮ็ดจั่งใดเหรอ
ไถเป็นงามบ่ ไถเป็นจั่งใดเบิ่งเด้อ โอ้ จั่งซี้ติ
คือบ่ยาย
คืออยู่ เออ บิดบิดในแม่ตา
โอ้ย ไปบิดมันเถอะ มันหาเกี่ยวยาก
เออ เอา สดๆ ในก็งามดีเนาะ
หน้านี่มันหน้าแล้ง มันเป็นจั่งซี้ล่ะหญ้า
ต้องไปตากมันดอก มันฟ้าวมุงเนาะ
หน้าแล้ง
ไผ่หญ้าคา ยาวปานใดนี่ตา
ก็ยาวส่ำเฮาเฮ็ดโครงหลังคาไว้จ้ะเนาะ เมตรกว่าๆ
เกี่ยวมาแล้วก็มาไผ่
ขั้นตอนมันก็ไปจั่งซี้
ดิ ขั้นตอนเด้
นี่
เออ
เก็บลงนี่ เอามือสอดมานี่
นี่
แล้วก็เกี่ยวมาทางนี้
เออ
แล้วก็เกี่ยวมาทางนี้อีก
เออ
แล้วก็ดึง
ดึง
ดึงแล้วก็พับ
เออ อย่างซี้ เออ
เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ
เด้ ขั้นตอนเนาะ
ถ้าเฮ็ดบ่เป็นที่บอกนี่
วิธีติ
วิธีทำ ดึงแน่น เฮาดึงแน่นมันก็แน่น ดึงบ่แน่นมันก็บ่แน่น ดึงแน่นหลายมันก็แน่นดี อย่าดึงแฮงหลายเชือกก็จะขาด
นั่งไผ่หญ้าคา ตากไผ่ตากแดด เกี่ยวตากแดดยังบ่ไผ่ตากแดดอีกเนาะตา
คิดว่าได้อยู่ฮ่มแล้วเนาะ จึ๊ก หญ้าอิหยังเกี่ยวติดมานี่ไผเบิด บ่ว่าแต่หญ้าคาดอก ขอให้แต่มันติด
อันนี้ก็เรียกไผ่หญ้าคา ไผ่หญ้าคา วิธีไผ่หญ้าคา เอาไว้มุงกระท่อม ใกล้จะเสร็จแล้วนี่ตา
ใกล้จะเสร็จแล้ว
ใกล้จะเสร็จแล้ว โอ้ย
อีกหน่อยเดียว
เนี่ย ไปไวคือกันเว้ย ไผหญ้าไวเว้ย เก่ง เก่ง เก่ง
บ่เก่งแม่งตาแล้ววะ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว โอ้ เหลือหน่อยหนึ่งจะสุดละ เอ้ย อีกนิดนึง
สองสามเทื่อเสร็จยาย
น่ะ เออ ไหว ไหวเว้ย ใกล้จะเสร็จละ ใกล้จะแล้วแล้ว ใกล้จะแล้วแล้ว
แล้วแล้วยายเอ้ย
แล้วแล้วเนี่ย
มาสิ เดี๋ยวมันตำรวจเราก็มาจังซี่ ยามตลอดเราก็มาจังซี่ ยังบ่ทันได้แต่งมันเนาะ
โอ้ อันนี้ตลอดแล้วติ
แล้วเราไผหนึ่ง นี่ มัดมาจังซี่ มันจังสิอยู่ เกี่ยวมาจังซี่ นี่ เอิง อย่าไปเหยียบ
โอ้ แล้วแล้วเว้ย โอ้ แล้วแล้วเว้ย
หนาบึกเลยยาย
หันทางโน้นมันตัวเนาะ
ทางนี้ข้างล่าง
เออ มันทางตา เดี๋ยวหันมาทางนี้มันแจ้ง
บ่ ดีบ่
เออ นั่นน่ะ โอ้ งามเว้ยเนาะตา
เออ งามแล้วเนาะ
ไอเดีย โอ้ สวย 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 เด้ เด้อ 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 เด้อ
แจ๋วไหม นะ ตายายพาเพลินเฮ็ดไปทั่วละ เด้อ แล้วแล้วเนาะ
แล้ว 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 เออ โอ้ งามแท้เว้ย หญ้าคา
งามตัวเนาะ
ยังงามเลยเนาะ ได้ไพหนึ่งแล้วเนาะ
ไพหนึ่งก่อน หิวน้ำ
เออ เดี๋ยวค่อยเฮ็ดต่อเนาะ เอ้ย เดี๋ยวค่อยเฮ็ดต่อ ว่าซั่น เอ้ย โอ้ย งามเนาะตาเนาะ เออ ป๊าด ยังงามเลย เกี่ยวกับมาเฮ็ดแป๊บเดียวเนาะตา
ตรงไว้
เอ้ย งาม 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 งาม
ยังหนา มุงได้หลายปีแล้วนี่
ฮะ ไหนเด้อ
หนาบึกเลยแหละ
เออ งาม ให้โชว์หน่อยสิ ฝีมือตา
โชว์ซะ
เออ แค่นี้เนาะตา
อันใดก็เฮ็ดเป็นเนาะ